ก่อนเราจะมาทำส้มตำกันวันนี้ เราจะมาแกะกล่องดูก่อน สั่งปลาร้ามาทุกคน ปลาร้าปลากระดี อืม โอ้ เยอะจัง โอ้ สองกระปุกเลยนะจ๊ะ อืมเดี๋ยวเราจะกินหนึ่งกระปุกก่อน กระปุกหนึ่งก่อน ห่อดีมาก ทุกคนข้างใน นี่ใส่ถุงซีลมาอย่างดี ใส่พริกแห้งลงไป พริกสด ตามความชอบเลยนะจ๊ะ แล้วกะสิมาตำ เราจะมาปรุงรสก่อน ใส่น้ำตาล ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ชูรส เหมือนกันใส่หลายแซ่บหลาย ใส่มะเขือจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลายอีก ฝนก็จะตกแล้ว มะเขือของเราลงไป ใส่เยอะๆ ไม่ใส่ละมัน โอ้ย มะนาว ฉันจะเป็นแม่นาคไปได้นะ คน ใส่ไปโหลดอืม มะกรอก ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะจ๊ะมะกรอกเนี่ย โอ้ยังบ่อยากสุกปานใด แต่จะไม่ใส่เยอะแค่นี้พอ ตามด้วยปลาร้านัวๆของเรา จ้วกลงไปเลย มันยั่วบัดนี้ ยั่วแบบตำๆอืม ไหว หอมดีเนาะ หอมมาก ก็ใส่ตร่อนหน่อยตร่อนปลาร้า ทุกคนต่อน พอ อย่าใส่หลาย ใส่บักหุงลงไปโหลดบัดนี้ ยั่วเลยจ้าเหมือนเดิมตำ โอ้สีสัน น่ารับประทานจุงเลย อืมไปตำขายเด้เนาะ ป้านว่าเพิ่นตำแซ่บได้ด้วยนี่ จักแล้วลังเถื่ออร่อย บางทีอาจจะแซ่บ ซิม ซิมก่อน อืมแซ่บ ตักเด้อบัดนี้เด้อ ตัก อ่าทุกคน อืม กับแมลงทอด อืม ขาดประเด็น อ่าเถอะ บ่มีผักหยังก็สิแซ่บ เนาะ อ่า มันจะแซ่บแท้ ไปกินข้าว